ครับสวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับครับ ต้อนรับเข้าสู่EP 2นะครับผมสูตร2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับหรือว่า2ตัวบนนะครับเพื่อนๆ ครับจากเด่น21ธรรมจักรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะนะเพื่อนๆ สูตรเฉพาะของงวดวันที่16เท่านั้นนะครับ ทีนี้การจะหาผลลัพธ์ของวันที่16ก็คือเอาข้อมูลของวันที่1นะครับผม มาทำกันนะครับผม ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับตัวอย่างที่ผมทำไว้1สูตรนะครับของ วัน ที่1เดือนมกรานะครับผมผลลัพธ์ก็คือวันที่17มกรานะครับผมครับเรามาเริ่ม ทำตัวอย่างกันต่อนะครับ ของงวดที่ออก06309นะครับก็คืองวดของวันที่1เดือนกุมภานะครับเลขที่ออก06309นะครับมาทำกันครับมาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราหาตัวจับคู่ก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ09นะครับผม เราเอา10หน่วยล่างนะครับผมบวกกันนะครับผม ได้ตัวจับคู่นะครับเพื่อนๆ ครับตัวจับคู่ที่ได้นะครับผม0บวก9ได้เท่ากับ9นะครับเพื่อนๆ วางลงเลยนะครับผม9ครับเพิ่ม1เป็น0นะครับผมเพิ่ม1เป็น1นะครับ ตัวจับคู่ได้901นะครับเพื่อนๆ แล้วต่อมานะครับเรามาหาเด่นนะครับตัวเด่นนะครับ เด่นนี่ก็คือเด่นจาก21ธรรมจักรนะครับผม ครับ ก็สอนวิธีทำกันไปแล้วนะครับผม ครับเพื่อนๆ21ธรรมจักรนะครับ ครับเราก็จะมาดูกันว่าได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเพื่อนๆครับ21ธรรมจักรของงวดที่063นะครับผม ครับเอาผมมาให้ดูนะครับนี่ผมทำไว้ หลายงวดติดกันเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ063นะครับผม ครับเรานับลงมาเลยครับ1 2 3 4นะครับเพื่อนๆจะเห็นที่ผมวงเล็บปีกกาไว้นะครับผมก็คือใช้ลำดับที่3กับ4นะครับหลักหน่วยนะครับ3กับ4หลักหน่วยคือได้5กับ2นะครับ ที่ทำได้นะครับผมเอา5กับ2มาลงเลยนะครับผมตัวเด่นนะครับ ครับตรงนี้จะได้5นะครับกับ2นะครับเป็นเด่น21ธรรมจักรนะครับเพื่อนๆ ครับ แล้วเรามาจับคู่กันครับก็จะได้59นะครับผม ครับ50ครับจับคู่กับตัวบนนะครับผมแล้วก็51นะครับ ครับ2ก็จะเป็น29ครับ20แล้วก็21นะครับเพื่อนๆครับอันนี้คือเลขที่ได้นะครับของงวดวันที่16เดือน2นะครับผม ครับงวดวันที่16เดือน2นะครับเลขที่ออกนะครับผมก็คือ3 9 5เลขล่างออกนะครับผมก็คือ43นะครับเพื่อนๆครับ ครับเลขที่มานะครับผมก็คือ5995นี้นะครับเพื่อนๆ ครับ ครับ เรามากันต่อเลยนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นของ ต่อไปหาวันที่16เดือน3นะครับก็จะเอาข้อมูลของวันที่1เดือน3นะครับมาทำก็คืองวดที่ออก60379นะครับเพื่อนๆ ครับก่อนอื่นหาตัวจับคู่ก่อนนะครับ ผมวงเล็บวงกลมไว้เลยนะครับผม ตัวจับคู่นะครับผม ครับตัวจับคู่ครับ7บวกกับ9นะครับผมได้เท่ากับ16นะครับก็คือเศษ6ตัวแรกก็คือ6นะครับเพิ่ม1เป็น7นะครับเพิ่ม1เป็น8นะครับเพื่อนๆได้6 7 8นะครับ ครับเรามาดูตัวเด่น21ธรรมจักรนะครับ ครับของงวด60379นะครับผม ครับนี่นะครับ60379นะครับของวันที่1เดือน3นะครับเลขตัวนี้คือเลขของวันที่1นะครับมาทำนะครับเราทำเรียงลงมานะครับ ลำดับที่1 2 3 4นะครับแต่เราใช้ลำดับที่3ที่4นะครับหลักหน่วยนะครับ9กับ2นะครับเพื่อนๆได้9กับ2ครับเอามาลงนะครับผม ตรงนี้ก็คือจะเป็น9แล้วก็2นะครับอันนี้ก็คือเด่นนะครับผม21ธรรมจักรนะครับ ครับได้นะครับผม9กับ2นะครับ เรามาจับคู่กันนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้9 6นะครับผม แล้วก็9 7นะครับผมแล้วก็9 8 2ก็จะเป็น2 6นะครับผม2 7แล้วก็2 8นะครับสำหรับงวดวันที่16เดือน3นะครับ เลขที่ออกก็คือนะครับเพื่อนๆ6 2 6ล่างออก78นะครับผม ครับผม ครับเลขที่มานะครับเพื่อนๆเลขที่มาก็คือเลข26นะครับ ครับ626นะครับอันนี้คือ เลขที่เข้านะครับผม ครับมาตามกันต่องวดที่จะถึงนะครับเพื่อนๆงวดที่จะถึงก็คือเลขงวดที่แล้วนะครับของวันที่1นะครับ นี่นะครับ48190นะครับผมเอามาทำเลยนะครับ481ล่างออก90นะครับผม ครับ ผลรวมของ9กับ0นะครับ ได้เท่ากับนะครับตัวจับคู่นะครับ ตัวจับคู่0บวก9ได้เท่ากับ9นะครับเพื่อนๆ ครับบวก1เป็น0นะครับบวก1เป็น1นะครับอันนี้ตัวจับคู่ได้นะครับ901นะครับ ส่วน21ธรรมจักรเราก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆ ครับ ที่เอา481นี่มาทำนะครับผม ครับผมทำให้ดูแล้วนะครับก็คือเราไล่ลงมาเลยครับ1 2 3 4นะครับ ก็คือใช้ลำดับที่3กับ4นะครับก็คือได้เลข1กับเลข8นะครับเพื่อนๆเป็นตัวเด่นนะครับ เอามาลงเลยนะครับผม ครับ ตัวเด่นได้1แล้วก็8นะครับเพื่อนๆครับ เป็น เด่น21ธรรมจักรนะครับ ครับอันนี้คือเด่น21ธรรมจักรนะครับ เรามาจับคู่กันครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ครับ1กับ9ก็จะเป็น19นะครับเพื่อนๆแล้วก็10แล้วก็11ครับผม แล้วก็8ก็จะได้89ครับแล้วก็80แล้วก็81นะครับเพื่อนๆครับอันนี้คือเลขที่ได้นะครับผมเลขที่ได้นะครับของงวดวันที่16เดือน4นะครับเลขที่ได้ของงวดที่จะถึงนะครับผม คือชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ครับจะมาไหม ไม่มีใครรู้นะครับผมครับนี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ว่าประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับหวยรัฐบาลที่มาเสนอเพื่อนๆนะครับ ที่แน่ๆก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับ มีสูตรดีๆจะมานำเสนอเรื่อยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับครับสวัสดีครับ